สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Peepop Gamer นะผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม Speed Drifter นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งคลิปนี้ผมก็ไม่ได้มารีวิวรถนะครับผมนะเดี๋ยวเรามาไต่แรงกันนะครับผม ซึ่งแรงผมตอนนี้ก็ Nova V 44 แต้มทับ100เนาะ ไปกดโซโล่กันเลย เดี๋ยวผมจะใช้เป็นรถคันนี้เนาะ Dark Sea Shark นะผม ครับผม Music Factory นะครับผมนะ คลิปนี้เป็นคลิปไต่แรงเพียวๆนะครับผมนะ มาไต่แรงเพียวๆคลายเครียดกันนะครับผม
They say life will bring discomfort, and I discovered we all just suffer 'cause no one feels that bad. And it comes from one another, we hurt each other just like forever. And don't think twice about that. Yeah, and I feel like something's bad, but hell,
ผมพลาดนิดหน่อยนะผมแต่ว่าน่าจะตามได้อยู่
always turn my back, yeah. And I wanna feel something.
ผมเงียบนิดนึงนะผมมาการตามข้างหน้า โอ้กด quick save ไม่โดน ตัดได้โซไม่ติดอีก โอ้โหที่หนึ่งไปนู่นแล้วจะเข้าเส้นชัยทันหรือเปล่าเนี่ย
Will always be tough, so who the fuck are you now? Will you make it alone, or do you need someone else? I don't need anyone, I'll do it all by myself.
เผื่อผมจะเข้าเส้นชัยไม่ทันนะเนี่ย ผมจะเสียเวลานิดหน่อยในการชนนะ โอเค 1.46 นะผมถือว่าได้อยู่ ถ้าผมไม่พลาดนะเผลอๆ new record นะผม พลาดต้นเกมนะผมพลาดเยอะเลย มาครับผมในด่าน Urban Chase นะครับผม โอ้มีคนใช้Storm Racer ด้วย อ๋อแล้วก็วันนี้นะผม มี กิจกรรมนะผมสำหรับใครที่ชาร์จรถ ครบ14 หลอดแล้วนะผมไปกดรับเลยนะผมนะ กดรับรถเอถาวรเลยนะครับผม คือผมก็กดรับมาแล้วนี่ ได้คันขวาล่างสุดเนี่ยเห็นไหม เอสตอมันชื่อว่า Storm Racer นะผมนะ ซึ่งแบบโอ้โห คือ มันไม่ค่อยคุ้มนะ แต่ว่ามันเป็นรถฟรีจากกิจกรรมมันก็ถือว่าอ่ะโอเคได้มาก็เก็บไว้ก็แล้วกันเนาะไม่ค่อยได้เล่นนะผม แต่ว่ารถเอ Storm Racer นี่มันสายค่าเทิร์นสูงนะผม อะไรเนี่ยจะแซงก็แซงไปสิมาชนทำไมแล้ว อ่ะ ตามสบายเลยพวก อ้าวพลาดเหรอหนุ่ม เอ้าโถ อ่ะรถไหลนิดนึงไม่เป็นไร ขอแซงนะ โอ้แอดวานไม่ติด ด่านนี้สตาร์ไลท์ได้เปรียบนะยังไงแซงไปแล้ว กดพิเศษไม่ทันไปด้านล่างไปแล้ว ไม่ได้ละโอเค 37พลาดเยอะนะผม งั้นนี่ได้ที่2ที่3อยู่นะ มาครับผมในด่านแอตติสครับผม5ดาว โอ้โหด่านนี้ยากนะผมนะยากนิดนึงนะผม คือเทคนิคต้องเยอะด้วยนะผมนะ มาเจอรถอะไรกันบ้างเนี่ย อ๋อมี Flame Revolution นะผม ISO King of Phantom C นะผมแล้วก็ Speed Pass ล่าสุดนะผม ก็อีกคันหนึ่งShadow of God หรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดนะ มาครับผม แอตแลนติก เอากด mini boost ไม่ติด นี่แหละตรงนี้แหละยากนิดนึงนะผม โอเค โอ้เกินไม่ติด อ้าว อ้าวเสร็จดีทีนี้ โอ้ที่หนึ่งไปนู่นแล้ว โอ้โห อย่าชนกันสิโธ่จะไปก็ไปคนเดียว อย่าผมไปด้วย อ้าว ผมที่หนึ่งเหรอเนี่ย โอ้ ไม่ได้ดูแมป โอเค 215 พลาดอย่างเยอะ <laughs> มาครับผมในด่านลอสแองเจลิสนะผม เจอรถอะไรกันบ้างเนี่ย มี Starlight นะครับผม รถ Speed Pass ซีซั่นล่าสุดเนาะ คาด A ด้านซ้ายบนน่าจะเป็น Inferno นะผมนะ ส่วนด้านขวาบนน่าจะเป็นวิสาดนะผม ก็คาด A เหมือนกันนะครับผม อะไรเนี่ย เลือกการ์ดเหรอ อ๋อ โทเค็นไปแลกของในร้านค้าใช่ไหม โอเค มาครับผม เอาโธ่ โอ้ในโตไม่เต็ม ข้างหน้าเป็นอะไรน่าสตาร์ไลท์นะ ใช่ สตาร์ไลท์ โค้งในไปดิ เอ้ย นี่ไง โถู <laughs> โอ้ เสียลายไม่ได้แล้ว ได้ที่2นะผม 1.49.99 โอ้โห เวลาสวย เวลายังสวย แต่ว่า หนีเรคคอร์ดผมไปเยอะเลย มาครับผมในด่าน Urban Chase นะผม มาขอแก้มือหน่อยก็แล้วกัน โอ้โห จากเกมที่2นะ พลาดอย่างเยอะเลย เดี๋ยวขอแก้มือบ้างนะครับผม ฝั่งผมก็ใช้เป็น Starlight กับ ISO เนาะ ฝั่งเขาก็เป็น Thunderstorm นะผม Shadow of God เนาะ แล้วก็รถ Speed Pass นะผม Speed Pass น่าจะซีซั่นที่ 29 นะครับผมนะ ไม่ 29 กับ 30 เนี่ยนะผม 29 แหละ 30 มันเป็นKing of Phantom Sea นะผม มาขอแก้มือหน่อยก็แล้วกัน อย่าบัง โอ้โห ไซด์เวย์ไม่ติด ยังมีไปชนให้ดูอีก นี่ไงพลาดไปจุดเดิมๆซ้ำๆเลยอย่า จะแซงก็แซงไปสิโธ่เพื่อนทีมเดียวกัน แอดวานไป ECU เลี้ยงบูทเลี้ยงบูทเลี้ยงบูท มาขอแก้มือหน่อยละ CW ไป นี่ไง จุดเดิมๆซ้ำๆเลย 33 ได้อยู่ โอ้ทิ้งเยอะอยู่นะเนี่ย น่าจะชนะนะครับผม โอเค แรงน่าจะบวกขึ้นมาเยอะเลยนะครับผม มาครับผมเกมสุดท้ายก็แล้วกันเนาะมาเล่น team battle กันบ้างนะผม อู้ห่างหายไปนานนะผม team battle นะผม โอ้สวิปมิเทโอนะผมมีฟอร์ตี้ไทเกอร์ตาไลท์นะผม คราวนี้น่าจะคริสตัลโนวาเนาะ หรือคริสตัลสตาร์อะไรผม มาครับผม เอา <laughs> เมื่อกี้ผมกดโดนเบรกอะ โอ้โห นะเอาจรวดให้ที่หนึ่งไป ดูดไว้ช้าไป เอ้าโธ่ มองไม่เห็นโอเค ข้ามไหมเนี่ย โอ้ไม่ข้ามอ่ะมัน <laughs> ด่านแบทเทิลมันเฮ้ยมองไม่เห็นน่ะโอ้โห ส่งของให้ที่3ไป ผมไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่เนาะ ทอร์นาโดนี่ใช้ไปกัน โอ้โหเต็มหน้าเลย มันมองไม่เห็นพวก <laughs> เฮ้ยโดนมิสไซล์ โอ้โหเรียบร้อยอ้าว2เด้งเลย จะแซงเหรอ ให้ที่2ไป เอาเลยพวกทั้งนางฟ้าทั้งเกาะ เอาให้ที่2ไป ยิงมันยิงที่1ไปเลย เอ้ยใคร <laughs> ไม่เห็น โอ้โหผมไม่เห็น โดนไหมเฮ้ยโดนนะโดนที่1อยู่ ไม่พลาดหน่อยแต่ที่1อ่ะ เฮ้ยโอเคทีมผมนำแล้ว โอ้โหโดนแซงไม่เป็นไร เต็มที่แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย โอเค ช่วยเพื่อนเต็มที่แล้ว <laughs> ครับผมเป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปนี้เนาะเป็นคลิปไต่แรงเพียวๆนะครับผม เป็นไต่แรงขำๆสนุกกันนะผมคือผมพยายามจะดันไป Supreme นะผมนะก็ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่านะผม เดี๋ยวต้องรอดูนะครับผม อ่ะก็ประมาณนี้ก็แล้วกันเนาะสำหรับคลิปนี้ผม ก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้นะผมถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมแล้วไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้าครับผม